สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผม ผมโค้ชอั้นนะครับผมจากช่อง Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมมาอัดคลิปวางแผนการเทรดทองคำวันจันทร์นะครับ แชร์มุมมอง ให้เพื่อนๆได้ไป วางแผนการเทรดนะครับ เรามาดูอารมณ์ของแท่งเทียนกันก่อนเลย อันนี้เป็นกราฟ day นะครับ เราลองมาพิจารณาเรื่องของแรงซื้อแรงขายของอารมณ์ของแท่งเทียนกันก่อน นะครับว่า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา กราฟเขาเป็นยังไง แรงซื้อแรงขายเขามีเยอะนะครับ ท่านเพื่อนดู บายเยอะ นะครับ อันนี้แรงขาย แรงขายมีนิดเดียว อันนี้คือแรงขาย นะครับ ที่เขาสะสมมาแรงขายก็มี ไม่เยอะมาก นะครับ แล้วทรงของอารมณ์แท่งเทียนอ่ะเขายังเป็นทรงขาขึ้นเห็นไหม แพทเทิร์นเขายังยกตูด ไม่มีโครงสร้างไหนที่บอกว่าโครงสร้างการลงเขาเสียทรง นะครับ ผมก็เลยประเมินว่าวันจันทร์ ยังมีโอกาสขึ้นต่อ นะครับ แต่จะขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราต้อง นับ อ่า Elliott Wave ประกอบ เพื่อจะได้เห็น จุดที่เขาเรียกว่า เขาจะขึ้นต่อได้อีกแค่ไหนนะครับ แต่ว่า อารมณ์ของแท่งเทียนเนี่ยมันบอกแล้ว ว่าเฮ้ยเขาจะขึ้นต่อนะ แรงบายเยอะ แต่เยอะ วันจันทร์ไม่แน่นอนนะ วันจันทร์เขาอาจจะขึ้นไปนิดหน่อยแล้วก็ทุบราคาลงมาก็ได้ เพราะด้วยแรงที่มันเยอะเกิน นะครับ มันอาจจะย่อเพื่อลงต่อก็ได้สำหรับอารมณ์ของแท่งเทียนนะครับ ถ้าเราถ้าเราถ้าดูถ้าเราดูอารมณ์ของแท่งเทียนแล้วเนี่ย เราก็ประเมินไว้อย่างนี้ก่อน ว่าวันจันทร์มีโอกาสที่จะ ยังขึ้นต่อได้ นะครับ ทีเนี้ยเรามาดูเรื่องของ โครงสร้าง Elliott Wave บ้าง นะครับ มันจะสอดคล้องกับอารมณ์ของแท่งเทียนไหม โครงสร้างจะเป็นยังไง เรามาดูกัน เดี๋ยวผมนับจาก week ให้ก่อน นะครับ week เราดูโครงสร้างตั้งแต่เขาพักฐานแล้วก็ขึ้นมาเลย ดูซิโครงสร้างเขาจะเป็นยังไงได้บ้าง โครงสร้างของ week ที่เราตามกันมานานมากแล้ว pattern เขาจะเป็นโครงสร้างแบบนี้ ทำหนึ่ง ทำสอง สาม x อันนี้ทำสี่ สี่จบตรงนี้ sub ย่อยของสี่คือแน่นอนต้องไม่ใช่แฟตอยู่แล้ว ทำ C ทำ D แล้วก็เนี่ยทำ E กลายเป็น triangle ที่เขาทำ E fail นะครับคือ C สั้น และจุดที่เราจะเริ่มสตาร์ทตรงนี้ แล้วตรงนี้เรากำลังโฟกัส wave ที่ห้า จบหรือยังไม่รู้ อันนี้เราก็จะต้องมาตามดูกันต่อใน sub ย่อยนะครับว่า sub ย่อยตอนนี้ wave ห้าที่เรากำลังมองเนี่ย sub ย่อยเข้าไปถึงไหนละ อ่าเราก็มาโฟกัสแค่นี้พอ นะครับจุดเริ่มต้นของเขา wave ห้าตรงนี้ A ทำ B ทำ C ทำ X ทำ A ไหม แล้วเนี่ย B หรือเปล่า แล้วเนี่ยกำลังจบ C หรือเปล่ากำลังขึ้นเป็นขา C หรือเปล่า เป็นไปได้ไหม เพราะว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นขา C ขาสุดท้ายละที่เขาจะจบอ่า non standard small x wave สองชุด นะครับ ทำไมผมให้ตรงนี้เป็น A เอ้ยให้ตรงนี้เป็น B เพื่อนๆอาจจะงงว่า B มันน้อยไปไหม ตรงนี้ นะครับ แต่เพื่อนคอยดูนะว่าตรงนี้ ดีกรีของเขาอ่ะ มันก็พอกันนะที่เขาพักฐานเนี่ย นะครับ อันนี้ time frame week เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรานับแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาจะจบแบบนี้นะ มันอาจจะสามารถทำ x ทำ A แล้วก็ทำ B แล้วก็ทำ C ต่อได้นะ อาจจะมีอีกชุดหนึ่งก็ได้ เพราะโดยเงื่อนไขเขาห้ามเกิน สาม ชุดเนาะ แต่ตอนนี้เราประเมินเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเขาเกิด x อีกชุดหนึ่งหรือเกิด non standard อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาตามต่อ ถ้าจะมีราคาที่สูงขึ้น นะครับ แต่ตอนนี้เราจะเล่นตรงนี้เราก็โฟกัสแค่ตรงนี้ก่อน นะครับ คือ มองว่าเป็น C นะครับ ที่กำลังขึ้นของ week นะครับ ทีนี้เรามาดู time frame day กันบ้าง นี่คือจุดเริ่มต้นของขา C ของ non standard small x wave ชุดที่สองนะครับ C ตอนนี้ มีกี่คลื่นละ ที่เห็นเห็น หนึ่ง สอง แล้วเนี่ยคลื่นที่สาม นะครับ ตกลงว่าเขามีอยู่สาม cycle มีสามคลื่น ก็ นับ A นับ B นับ C ทำไมผมนับ A B C ก่อน เพราะว่าการ rebound ของเขาชุดนี้ ขึ้นไปเนี่ย เขายังไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo เราเลยมองว่า จะเป็น เอ บี ซี ถ้าเขาเกินขึ้นไป จะเป็น สาม เอ็กซ์ ถ้าเป็น สาม เอ็กซ์ ได้จริง อันเนี้ย บอกตรงเลยว่าง่าย เพราะว่าอะไร มันจะมีแค่ ห้าคลื่นเท่านั้น เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเกินขึ้นไป มันก็จะเป็น เป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม เอ็กซ์ ทำสี่ แล้วก็ทำห้าไง มันก็จะ รู้ไซเคิลของเขาว่า อ๋อ เดี๋ยวเขาจะขึ้นอีกแค่สองคลื่น แล้วเดี๋ยวเขาจะจบ รอบขาขึ้นนี่นะ อาจจะมีการพักตัวแล้วขึ้นต่อก็ได้ อันนั้นเราก็ไปว่ากันในอนาคต ซึ่งเราไม่รู้หรอก นะครับ ทีนี้ พอมันไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เราก็ให้น้ำหนักว่าเป็น เอ บี ซี ไปก่อน เอ บี ซี เนี้ยไม่ใช่จะจบแค่นี้นะ เผื่อถ้าเกิดเขาทำ X ขึ้นมาอีก ขึ้น A ขึ้น B ขึ้น C ต่อในซับย่อย ได้ไหมได้ นะครับ เราก็ค่อยๆตามกันไป นะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสละ ตอนนี้เราก็โฟกัสย่อยลงมา ตอนนี้เหลือแค่ ขา C ที่เขาขึ้นที่เราได้ ใส่เครื่องนี้ เราจะมาโฟกัสขา C ตัวนี้ แล้วเราก็จะมาแกะซับย่อยตรงนี้ มาแกะซับย่อยกันตรงนี้ ของขา C เนี่ย ว่า C ของเขาเนี่ย ที่เราตามกันมาเนี่ย จบหรือยัง นะครับ จุดเริ่มต้นของขา C ก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วอารมณ์แท่งเทียนก็ยังขึ้นต่อ นะครับ วันจันทร์ก็ที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่ยังยังขึ้นต่อได้ แต่จะขึ้นได้ถึงไหน เดี๋ยวเราก็มาแกะกันดู เริ่มต้นขา C ของเวฟ ย่อยลงไปดูซิ time frame สี่ชั่วโมง นะครับ สี่ชั่วโมงเห็นอะไร จุดเริ่มต้นของขา C เดี๋ยวผมทำสัญลักษณ์นี้ไว้ให้ดีกว่า เพื่อนจะได้แบบ ย้ายไป time frame ไหนเราก็จะได้เห็น นะครับ ตอนนี้ พอขา C ที่เราโฟกัสอยู่ ได้กี่คลื่น ได้ A มา ได้ B มา ได้ C อยู่ C ย่อยลงไปอีก C จบหรือยัง ไม่รู้ นะครับ เราก็ตามต่อ นะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงก็ได้ย่อยมานะเป็นสี่แล้วจุดเริ่มต้นของ ขา C ที่เราจะนับใน time frame สี่ชั่วโมง คือตรงไหน นี้ ผมใส่สัญลักษณ์ลงไปอีกหน่อย ตรงนี้ จุดเริ่มต้นที่เราจะนับกัน นะครับ อ่าทีนี้เราก็ย่อยไปดูสองชั่วโมง คือเราจะโฟกัสก้อนนี้แล้วนะ ค่อยๆย่อ detail ลงมาแล้วนะเหลือโฟกัสแค่จุดนี้แล้วนะ ค่อยๆย่อ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมค่อยๆโฟกัสก้อนที่ค่อยๆที่เราจะเทรดลงมาเรื่อยๆเทรดลงมาเรื่อยๆนะ ลงไปดูสองชั่วโมง จุดเริ่มต้น ของที่เราจะโฟกัสกันก็คือตรงนี้ นะครับแล้วนับได้กี่คลื่น หนึ่ง สอง สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวมีย่อสี่ แล้วก็ ทำห้า อ่าอันนี้ในซับย่อยนะ pattern ของโครงสร้างมันก็จะเดินมาแบบนี้แหละเราค่อยๆโฟกัสเจาะลึกลงไปเรื่อยๆเราก็จะเห็น เห็นมุมมองที่ชัดเจนขึ้นนะครับแผนการเทรดเราก็จะ ชัดขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้น ทำไมตรงนี้เป็นสาม ผมกาง Fibo ให้ดู ก่อน เดี๋ยวนี้ผมลบก่อน ความยาวของหนึ่ง มาวัดสาม เห็นไหมว่า เขาเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo ไปแล้วกลายเป็น สาม เอ็กซ์ แน่นอน อ่ะเพื่อนเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วนะ หมายความว่าอะไร สามอ่ะ จะจบได้ไหม เป้าของ สาม เอ็กซ์ ก็หนึ่ง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นเป้าต่อไปที่เขาจะขึ้น นะครับอันนั้นคร่าวๆนะ เราก็รู้แล้วล่ะว่าเขาจะขึ้นต่อ นะครับ ทีเนี้ยเขาจะขึ้นต่อ ขึ้นต่อไปได้แค่ไหนเราก็มาโฟกัสผมทำสัญลักษณ์นี้ก่อน เราก็จะมาโฟกัสตรงนี้ต่อ สาม เอ็กซ์ เนี่ยจบไหม สาม เอ็กซ์ ที่เราตามกันมาเนี่ย จบหรือยัง นะครับ ชุดเนี้ย ขึ้นมาเนี่ย เป็นยังไง เราก็จะมาเจาะแค่ก้อนนี้ต่อเห็นไหมมันก็ detail มันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปดู time frame สองชั่วโมงหนึ่งอ่ะสองชั่วโมงแล้วไปดู time frame หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเราเห็นซับย่อยอะไร นี่ไอ้ตรงนี้ที่เราจะโฟกัสกันนะครับของ สาม เอ็กซ์ ว่าจบไหม ตกลง สาม เอ็กซ์ เราเห็นกี่คลื่น A ทำ B ทำ C ทำ X ทำ A ทำ B C แน่นอน ขาสุดท้ายของ C เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะ ว่าการเป็นขาของ สาม เอ็กซ์ เนี่ย สาม เอ็กซ์ ตอนนี้อยู่ขา C ชุดที่สอง จบไหม เดี๋ยวเราก็มาโฟกัสก้อนนี้กันต่อนะครับ เราก็จะมาดูก้อนนี้ต่อนะครับว่าเขาจบหรือเขาไม่จบนะครับเห็นไหมง่ายขึ้นไหมอืมเราจะโฟกัสตรงนี้กันต่อ เดี๋ยวผมใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ก่อน ปึ้ง อ่านะครับ อันนี้หนึ่งชั่วโมงนะ เราย่อยโครงสร้างเพื่อนๆเห็นภาพแล้วเนาะสามสิบนาทีเราเห็นอะไร นี่จุดเริ่มต้นของเขา วัดไหม วัดสิ สาม เอ็กซ์ Super Cycle สาม เอ็กซ์ แน่นอนขึ้นไป retest แล้ว อืม นะครับ แล้วเรานับได้ยังไงในซับย่อยนี้ หนึ่ง สอง สาม เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้น ชุดของเขาชุดนี้เป็น Impulse นะครับ Impulse ก็ต้องมี สี่ ขึ้น ห้า แน่นอนเพื่อนจะได้เจอก้อนนี้ที่เป็น Impulse ที่เราจะเล่นต่อใน Time Frame สามสิบ นาทีนะครับ ง่ายขึ้นไหม เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะ เราเริ่มตามกันมาค่อนข้างจะ จะเริ่มเห็นแล้วนะ เพราะฉะนั้น พอเราวัดตัวนี้มันเป็น Super สาม เอ็กซ์ Super สาม เอ็กซ์ โอกาสที่สี่เขาจะลงลึกอะ wave สี่อะก็มีโอกาสห้าไม่ทำ new high ก็มี ห้าสิบ ห้าสิบ ละ ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นไปได้ นะครับ เพื่อนจะได้ไม่ต้องมา มโนต่อว่าโหมันจะพุ่งขึ้นไปไกลแค่ไหน หรือว่าจะไปแค่ไหน โครงสร้างของ อารมณ์ของแท่งเทียนบอกว่าขึ้นต่อ แต่ขึ้นได้น้อยแค่ไหน มันก็เลยเป็นการที่ผมจะจินตนาการเอาเองว่า Time Frame Day มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปทำ New High ใหม่ แล้วก็ตกลงมาเป็นเวฟสี่ ถอดไส้ลงมา แล้วมีโอกาสขึ้นไปอีก เป็นไปได้นะครับ ด้วยทรงแบบนี้ที่ผมมอง ใช่ไหม วันนี้มาเต็ม ถอดไส้มาแค่นี้ มีไส้บนไส้ล่างแค่นี้ และแพทเทิร์นการขึ้นของเขามาแบบนี้ เพราะฉะนั้น วันจันทร์ผมก็เลยมองว่าเขามีโอกาสขึ้นไป วันจันทร์มีโอกาสขึ้น ก่อน แล้วก็ ครึ่งวัน จนตลาดอเมริกา จนถึงตลาดอเมริกาอาจจะย่อ แต่เช้า สายๆย่อลงมา แล้วก็ ตลาดอเมริกาอาจจะดันกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อืม มันก็จะเล่นประมาณนี้ นั่นคือไอเดียที่ผมมองนะสำหรับอารมณ์ของแท่งเทียนใน day นะ อืม โอเค พอเรารู้ประมาณนี้ละ เรารู้ละ ว่า สาม เอ็กซ์ ของเขาอะ แล้วบวกกับ เขาถอดไส้ลงมาแล้วไง ใน time frame สามสิบ นาที ตรงนี้ มีแรงขายอยู่ สะสมอยู่ แรงบายอาจจะดันขึ้นไปได้หน่อยเดียว แล้วก็อาจจะทุบลงมาเป็นเวฟสี่ ก็เป็นไปได้ เป้าของเวฟสี่ เดี๋ยวผมวัดเป้าของเวฟสี่ให้ ดูซิเขาจะลงมาถึงไหน เพราะอะไร เพราะว่าซับย่อยของเขาอะ ทำหนึ่ง ทำสองเนาะ สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามาวัดสี่กัน ในย่อ ย่อเพื่อขึ้นต่อ แล้วก็วัดเป้า อ่า ที่ผมมองว่าเขาทำซูเปอร์ สาม เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น สี่ เขาจะลงลึก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคา สอง สอง เจ็ด สอง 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 หก ที่เขาจะย่อลงมาถึงแล้วก็จะดีดกลับเป็นเวฟห้า เพื่อนก็โฟกัส ในเวฟสี่ ด้วย สาม ไซเคิล ทำ A ทำ B ทำ C ทรงโครงสร้างก็อาจจะมาเป็นแบบ มาเป็นรูปแบบนี้ นะครับ ด้วยรูปแบบของซิกแซก แต่เพื่อนต้องดูนะ สอง ดีกรีมันน้อยเนาะเพราะฉะนั้น เราอาจจะไม่เห็นสามคลื่นอาจจะเจอแท่งแดงแท่งเดียวเทลงมา ก็ได้ นะครับ ขึ้นไปปึ้ง ทำไส้แล้วก็แท่งแดงลงมาเลย หนึ่งแท่ง เบรกด้วยแท่งแดงโดจิพร้อมกับตัว นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ย้อนกลับขึ้นไปเป็นเวฟห้า อืม แล้วมันก็จะจบ โครงสร้าง ของก้อน สาม เอ็กซ์ ชุดนี้ แล้วก็ทำสี่ต่อ สี่ของโครงสร้างนี้ เนี่ย สาม เอ็กซ์ ของตรงนี้ สาม เอ็กซ์ ก้อนนี้ แล้วเราก็จะมาเจอสี่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะไปเจอห้าอีกรอบหนึ่ง อ่าโครงสร้างมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ในซับย่อยเพื่อนก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้วางแผนได้ถูกนะครับสำหรับกราฟทองคำ วางแผนถึงวันจันทร์แล้วก็โครงสร้างการเดินผมมองว่าน่าจะใช้ได้อีก สองสาม วัน จนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับกราฟทองวันนี้ ก็ ไม่ได้มีอะไรวางแผน อธิบายไปให้เพื่อนๆได้ได้ได้แชร์ได้เอาไปพิจารณา นะครับ แผนการเทรดของวันจันทร์อังคารพุธของอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับของเกือบทั้งอาทิตย์เนี่ยโครงสร้างเขาน่าจะเดินแบบนี้ นะครับแล้วจุดเข้าเพื่อนก็อย่าลืมสังเกตตรงนี้ด้วย นะครับโซนของ Sto เนี่ย ที่มัน overbought มากๆนะครับรอถ้าเกิดเขาตัดไขว้กันเมื่อไหร่ นั้นก็เป็นโอกาสที่เพื่อนๆจะเล่น sell นะครับหาจังหวะดัก sell ได้ นะครับ เรานับ wave แล้วรู้แล้วเป้าเขาอาจจะขึ้นไปถึงไหนหรืออะไรไงโครงสร้างเล็กตรงนี้ก้อนนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาทำกี่คลื่นมีหนึ่งมีสองมีสามเดี๋ยวย่อสี่ขึ้นห้า ต่อแล้วก็ทุบมาเป็น wave สี่ใหญ่ อีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงจะขึ้น wave ห้าอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่าเราก็หาจังหวะ sell ตรงนี้ sell ตรงที่ Sto มัน overbought ไป buy โซน oversold เส้น cross ตัดกันเราก็เป็นจุดที่เราจะพิจารณาการเข้า นะครับ สำหรับทองคำ วันนี้ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ